ข้อ 7เนี่ยเขาบอกว่ามีกล่อง2ใบ แต่ละใบมีลูกบอลหมายเลข 1 2 3 4 5 อยู่ ก็ถ้าวาดรูปก็จะได้คล้ายๆแบบนี้นะ เขาบอกว่าให้หยิบลูกบอลกล่องละลูก หาความน่าจะเป็นที่จะได้ลูกบอลหมายเลขต่างกันนะ ก็จะหาความน่าจะเป็นเราก็ต้องมานับว่ามีกี่แบบที่ได้เลขต่างกัน หารด้วยจำนวนแบบทั้งหมดนะ ก็มาหาจำนวนแบบทั้งหมดก่อนก็ได้ เพราะว่าหาง่ายกว่า จำนวนแบบทั้งหมดก็กล่องแรกเนี่ยมันมีลูกบอลอยู่5ลูก เพราะฉะนั้นก็จะหยิบได้5แบบ กล่องที่2ก็เหมือนกันนะ หยิบได้5แบบ เพราะฉะนั้นจำนวนแบบทั้งหมดก็จะเท่ากับ5คูณ5เท่ากับ25นะ เพราะฉะนั้นข้างล่างเนี่ยก็จะเท่ากับ25จำนวนแบบที่ได้เลขต่างกันเนี่ย ก็กล่องแรกนี่เราจะหยิบลูกไหนก็ได้นะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ได้5แบบ ส่วนกล่องที่2เนี่ย เราจะหยิบลูกไหนก็ได้ แต่ว่าจะต้องไม่ซ้ำกับที่หยิบได้ในกล่องแรกนะ ก็เนื่องจากลูกบอลมันมีทั้งหมด5ลูก หักหมายเลขที่หยิบไปในกล่องแรกออกไป เพราะฉะนั้นก็จะเหลือให้หยิบได้แค่4ลูกนะ เพราะฉะนั้นจำนวนแบบที่จะได้เลขต่างกันก็เท่ากับ5คูณ4เท่ากับ20นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เท่ากับ20ก็หารเลขตรงนี้ออกมาเนี่ยจะได้ 0.8 เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือ 0.8